โอ้ยมาถึงสักทีเดินทางมาตั้งไกลกว่าจะมาถึงเมืองรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย สวัสดีครับผมแชร์นะครับที่ปรึกษาการขาย BYD 1โคราชสาขาในเมืองครับผมวันนี้แชร์ก็จะพามาดูข้อดีของ M6 นะครับผม
ได้สิ งานนี้ก็ต้องเป็นคอยอีกแล้วสินะ นี่พวกเจ้ารู้หรือเปล่าว่า M6 มันดีขนาดไหน
ไม่รู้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 
ถ้าไม่รู้ก็จงรู้ไว้ มาครับเรามาดูข้อดีของ M6 กัน
แค่เราเปิดล็อกรถแล้วก็เปิดประตูรถก็สตาร์ทให้แล้วเรียบร้อย เป็นยังไงสะดวกสบายมากขนาดนี้จะไม่รักได้ยังไง wireless charge หนึ่งเครื่อง
พร้อม
ชาร์จเร็วยิ่งกว่าจรวดทางเรียบอีก และยังมี navigator ที่ติดมากับตัวรถนะครับ สามารถดูสถานีชาร์จต่างๆ ได้ด้วยนะครับผม ในส่วนของหน้าจอหน้าคนขับก็จะบ่งบอกเกี่ยวกับกิโลคงเหลือที่สามารถวิ่งได้ว่าเหลือกี่กิโล และเรายังสามารถเช็คลมยางได้ด้วยนะและที่สำคัญซอฟต์แวร์ของ BYD นี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ไม่มีวันตกยุค เพราะว่ามันสามารถอัปเดตได้เรื่อยๆ และรองรับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึง Spotify และยังสามารถสั่งการด้วยเสียงด้วยนะ ผู้ช่วย BYD เราเข้าไปดูได้เลยว่านอกจากนี้เรายังมีแอป BYD Store เอาไว้โหลดคาราโอเกะและก็โหลดเบราว์เซอร์เอาไว้ท่องอินเทอร์เน็ตได้ในเวลาจอดเกียร์
แต่นอกจากใช้คำสั่งเสียงแบบไหน
P เท่านั้น แค่คาราโอเกะยังว่าดี ที่สำคัญจะมี GPS ติดตามตัวรถได้ด้วยนะ โคตรสุดเลยไหมล่ะครับท่านผู้ชมมาเรามาดูห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนี่เวลาเราจะเดินเข้าไปห้องโดยสารตอนที่ 3เราสามารถเดินผ่านช่องกลางห้องโดยสารตอนที่ 2 ไปได้เลย
ทำไม BYD
BYD ออกแบบอะไรได้ดีจังเลย กว้างมากถูกใจถูกใจ ที่สำคัญเหยียดขาได้ด้วยนะ ยังเหลือที่ตั้งเยอะแน่โอ้ยนี่มันรถ6ที่นั่งหรือว่ารถ16ที่นั่งกันแน่เนี่ยที่สำคัญยังเหลือที่เก็บสัมภาระได้อีกแน่ ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงก็ง่ายนิดเดียวเอง เวลาลงเราก็แค่เดินผ่านตรงกลางไปเลยว่าขยับเบาะให้มันยุ่งยาก นี้เดี๋ยวจะเดินลงให้ดู ดูนะ ท่านผู้ชม เป็นยังไงครับ ง่ายนิดเดียวเอง และอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับท่าน ก็คือรีโมทอัจฉริยะของเรานี่จะเป็นกดสตาร์ทจากทางไกลหรือว่าเปิดฝาท้าย เราสามารถทำได้หมดทุกอย่างเพียงแค่กดรีโมทอัจฉริยะของเรา มาเรามาดูห้องโดยสารตอนท้ายบ้าง ในกรณีที่เราไม่มีผู้นั่งด้านหลัง เราก็พับเบาะลงไปเลย เป็นยังไงกันกว้างขวางเลยไหมล่ะครับแล้วแบบนี้คุณจะยังไม่ซื้ออีกก็รีบโทรมาเลยนะผมแชร์ที่ปรึกษาการขาย
สนใจก็
BYD สาขาในเมือง พร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมโทรมาได้เลย 24 ชั่วโมง 0928687775 เบอร์สวยเบอร์เดียว เซลล์ที่ดีรอรับคุณอยู่ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมรับฟัง คลิปหน้าจะเป็นอะไร คอยติดตามผมได้เลย ผมแชร์นะครับผม สวัสดีครับ